สวัสดีจ้าแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้พี่กุ้งก็มาที่ถนนชาตะพดุงนะคะวันนี้ก็มีเพื่อนนะคะทำมาค้าขายเรื่องธุรกิจด้วยกันนะคะ วันนี้ พี่กุ้งก็จะมีเสนอให้กับแฟนคลับนะคะที่ได้ติดตามนะคะรกแมวนะคะตอนนี้ มีพี่คนนึงที่เขาแมวเพิ่งออกลูกได้ประมาณสักกี่เดือนพี่
อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะแล้วเขาแล้วพี่อ่ะพี่เขาเป็นคนมีบุญมีบารมีนะแล้วก็ทำมาค้าขายนะคะขายก็ไม่แพงขายพวกส้มตำไก่ย่างเนาะแล้วบังเอิญท่านก็เลี้ยงแมวด้วยนะคะแล้วก็แมวตัวนี้ก็เลยให้คุณเลยค่ะก็คือให้แฟนคลับทุกท่านติดตามเลยนะคะ เดี๋ยวนะนี่ สวัสดีจ้าเอาสวัสดีค่ะ
ให้ดูเลยสวัสดีค่ะ
เออพี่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 ชื่ออะไรนะ
เอออันนี้มี <laughs> อันนี้พี่ชื่อพี่อ้วนค่ะเออ
อ่าพี่อ้วนเนาะจ้ะ วันนี้พี่อ้วนวันนี้จะเอ่อมาเสนอ
อันนี้เอารกแมวมาให้ดู
โอ้นี่คือรกแมวนะคะ
นี่คือรกแมวนะคะ
โอ้โห
นี่คือนี่คือถุง
จ้านี่คือพี่อันนี้
ถุงถุง ถุงที่ใส่ตัวน้องเขานะคะ
อันนี้ก็คือพี่พี่ทำเป็นเป็นห้อยใช่ไหมคะนี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหดูสิคะ
คือจะจะแขวนไว้อย่างนี้เลย
ดูสิคะนี่เพิ่งได้มาแค่หนึ่งอาทิตย์ค่ะเพิ่งคลอดหนึ่งอาทิตย์
สวยมาก สวยมาก
สวยก็คือสวยแล้วก็เอ่อหอมด้วยนะคะนี่หอมมากๆเลยค่ะนี่ก็ตากแดดได้เจ็ดแดดแล้วนะคะ
ค่ะเออ
ตากตากแดดครบแล้วค่ะนี่ค่ะ
เนี่ยใส่
นี่ค่ะอู้
ใส่ขมิ้นไว้เลย
มีมีก็เพิ่งได้มาก็ได้สามเนาะตอนนี้ก็เป็นใส่ขมิ้นแล้วเนาะ
ใส่ขมิ้นใส่ต้องต้องเอาผงขมิ้นโรยค่ะถ้าเอาผงขมิ้นโรยนี่จะดูด
ใส่ขมิ้น ค่ะคงค่ะ เนี่ยค่ะดูว่าพี่เขาสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ
จะจะ จะซับจะซับความชื้นให้แห้ง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าแห้งสนิทแล้วจะไม่ไม่ไม่
แล้วพี่แล้วแล้วพี่บูชาให้พระพระบูชาปลุกเสกหรือยังคะนี่พี่
ไม่อะไรนะไม่เน่าไม่อะไรเลย ยังค่ะ อันนี้อันนี้
อ๋อยังเนาะกำลังจะแห้งเนาะ
อันนี้ตากยังยังไอ้นี่อยู่ค่ะ ยังไม่แห้งดี
อ๋อยังไม่แห้งดีนะคะ
เราต้องให้เขาแห้งสนิทค่ะ
โอ้ต้องแห้งสนิทก่อนเนาะตอนนี้พี่เลี้ยงแมวอยู่ในอยู่ในร้านค้าเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่รู้ยังไงว่าตอนนั้นเขาจะออกลูกอ่ะเขาบอกพี่หรือเปล่า
เขาอ๋อเขามาบอกค่ะ เขามาบอก
โอ้โหแมวเขามาบอกนะ
เขามาบอกค่ะ เขาเขาเจ็บท้องแล้วเขาก็จะมาเรียกเรา
โอ้
เขามาเรียกเราให้เรา
โหแมวนี่มีบุญเนาะ
ให้เราไปดู
ให้เราไปทำคลอดให้เขาเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ อันนี้ทำคลอดเองค่ะ
โอ้โหพี่ดู
ทำชอบคลอดเอง
คนเนี่ยส่วนมากอยากได้นะคะนี่อันนี้คือลูกเอ่อรกแมวนี่นะถ้าใครมีประจำบ้านนะคะหรือไว้บูชาสวดมนต์นะคะจะให้โชคให้ลาภนะคะเสริมบุญเสริมบารมีเลยนะคะนี่ เดี๋ยววันนี้ก็คือตอนนี้ก็แห้งแห้งสนิทแล้วนะคะเห็นไหมคะวันนี้ก็เอาดอกไม้นะคะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ มามอบให้กับเอ่อรกแมวนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นทำพิธีง่ายๆค่ะพี่เขายังไม่ได้เอาไปปลูกเสกนะคะก็คือตากแดดไว้ก่อนตอนนี้ก็ได้ประมาณเจ็ดแดดแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็โรยด้วยขมิ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดแฟนคลับคนไหนสนใจนะคะตัวกุ้งถามพี่เขาดูว่าถ้าเกิดสมมติพี่มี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 สามรกนะพี่เนาะสามสามรกแมวเนี่ยไม่ทราบว่าพี่จะให้ใครบูชาไหม
ใช่ค่ะ
ที่คิดว่าเอาเอาเอามอบให้กับคนที่เขาอยากได้บูชาจริงๆเนาะ
ก็ก็ก็ อ่าค่ะค่ะค่ะ
ลงใน YouTube
ใช่ค่ะ
ก็จะบูชาถ้าเกิดมีคนสนใจนะพี่เนาะ
จ้าก็ติดต่อผ่าน
ก็ติดต่อมาทาง YouTube พี่กุ้งได้เลยนะคะ ถ้าคิดว่าคุณอยากจะบูชาเท่าไหร่คุณก็บอกได้เลยนะคะเดี๋ยวทางพี่เขาก็จะให้ทุกคนมาร่วมบุญในการบูชา ลกแมวนะคะคนที่มีจิตศรัทธาอยากได้จริงๆนะคะ จากคนไม่เคยถูกลอตเตอรี่ก็จะถูกลอตเตอรี่เลยนะคะจากคนไม่เคยมีโชคก็จะมีโชคเลยนะคะจะสมบูรณ์เลยนะคะเนี่ย นะคะ สวยงามมากค่ะนี่อันนี้อันนี้ทำแขวนไว้อันนี้คือเราได้มานะคะ นี่ค่ะโอ้โห แต่พี่กุ้งก็มีลูกกอกแมวแล้วนะคะมีลูกกอกแมวลกแมวตั้งชื่อว่ามหาโชคมหาเศรษฐีรวมทรัพย์แล้วค่ะแต่นี้ทางพี่เขาได้มานะคะแล้วก็ เอ่อก็มามามาบอกกุ้งเลยว่าพี่กุ้งจะทำยังไงดีอ่าเนี่ยตรงนี้แมวเขามามาบอกเลยก่อนที่จะคลอดนี่ก็ถือว่าแมวคนเนี้ยเขารักเจ้านายเขานะเขาอยากให้เจ้านายเนี่ยได้ลกนะคะลกแมวไม่ไม่ได้ง่ายๆนะคะนี่ทางพี่เขาก็ตากแดดครบเจ็ด อันนี้ลกนี้ใหญ่มากเลยถ้าถ้าใครสนใจนะทักทายมาทาง YouTube พี่กุ้งได้เลยเพราะว่าพี่เขาอยากให้คนเข้าไปบูชาเพราะว่าพี่เขามีเยอะเหมือนกัน นะคะถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ
อืม
ไม่เอาเบอร์โทรให้เดี๋ยวไม่เอาเบอร์โทรเอาทักทัก YouTube เอา
ค่ะ อ่าจ้าทักมาทางทางเบอร์น้องคุณกุ้งเลยค่ะคุณกุ้งเลยนะคะ
เอ่อทักมาทาง YouTube คุณกุ้งได้เลย
อ่า YouTube คุณกุ้งได้เลยค่ะ
ได้เลยโอสาธุสาธุนะคะวันนี้พี่กุ้งก็มาทานกาแฟโบราณร้านคุณนิดนะคะหรือร้านแม่นิดนะคะอยู่ถนนชาตพดุงนะคะอร่อยมากแล้วก็ งานหลักๆท่านก็จะทำตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ อันนี้เป็นสีสันนะคะสีสัน มันนั่งพี่กุ้งก็มานั่งทานกาแฟโบราณที่นี่ค่ะอร่อยมากเจ้าเก่าเห็นไหมสวัสดีจ้าพี่นิดนี่ค่ะ ค่ะตัดเย็บเสื้อผ้านี่เก่งมากเลยนะคะ บางคนมาต่างจังหวัดจะต้องมานั่งตัดเย็บที่นี่เลยนะคะนี่ฝีมือนะคะ รับแก้ได้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็เพื่อนก็มีทำกระพงกาแฟด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นกาแฟโบราณนะคะถ้าใครสนใจก็แวะมาถนนชาตพดุงนะคะอยู่หัวมุมซอยเก้าเรานี่แหละค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวป้ายป้ายพริกนี่ป้ายอ๋อน้ำส้มคั้นนะคะสามสิบบาทนะคะก็มีนะคะมีทั้งโซดานี่ค่ะ มีหมดเลยนะคะนี่ค่ะแฟนคลับทุกท่านก็ ลองมารับประทาน กาแฟได้นะคะทุกอย่าง นี่นะคะถ้าใครสนใจนะคะสนใจก็อร่อยอร่อยมากแล้วก็วันนี้ก็
อร่อยอร่อย
นี่ค่ะก็มีคนมาทักพี่กุ้งอยู่ว่า เอ่อ ถ้าเกิดพี่กุ้งมีเขาเกิดก็มีคนเขาอยากจะบูชาอยู่นะแต่บังเอิญกุ้งก็มีอยู่แค่ลูกกอกแมวกับลูกแมวอยู่สามเราก็ไม่ได้เราก็มีเฉพาะเรานี่บังเอิญพี่เนี่ยถือว่าได้บุญแมวเอ่อมีแล้วแล้วก็จะได้เป็นค่าอาหารของลูกแมวเขาด้วยนะคะ
อืม ค่ะ คือมันมีแล้ว เรามี เอ่อ
เดี๋ยวพี่กุ้งจะขอ
ขอให้ไปเลี้ยงน้องเขาหน่อย
นี่ ก็มาเลี้ยงมาเลี้ยงนี่ค่ะนี่ว้าวนะคะถ้าใครสนใจนะคะมีอยู่สามนะจ๊ะบอกได้เลยว่าจะบูชาเท่าไหร่นะคะ หายากมากค่ะรกแมวนะคะ บ๊ายบาย